วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดทำครัวโทจิโร่มาลับคมกับเรานะ เป็นมีดทำครัวสัญชาติญี่ปุ่นนะครับผม Made in Japan ก็สภาพส่งมานะ ก็ผ่านการลับคมมาแล้วนะนะฮะก็จะมีรอยเอ่อข่วนรอยถลอกนะรอยค่อนข้างเยอะทั้งใบเลยนะครับผมความคมนะนะครับผมช่างเป้ของแท้นะ ต้องเก่งกับมีดไม่คมครับผมเนี่ยฮะสไลด์สไลด์สไลด์ถูถูถูไม่เข้าครับผมถ้าเข้าคงไม่ยืนอย่างนี้นะนะครับผมไม่เป็นไรครับลับคมเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะเนี่ยฮะก็เอารอยขนแมวออกให้นะครับผมส่วนเรื่องโลโก้เจ้าของมีดบอกไม่สนนะขอให้มีดมันสวยๆได้เลยครับตัวนี้เป็นสแตนเลสนะมันขัดขุ่นไม่ได้แต่ก็จะเห็นแนวซันไมชัดเจนนะนะครับผมใบมีดสะอาดแล้วความคมนะครับผมหามุมหามุมจิกได้กดเลยโอ้โหดูดูแนวครับโอ้โหแนวแหลมเปียบสวยงามมาก กดกระดาษมาตรฐานร้านเรานะนี่ฮะเอาหนึ่งข้างก่อนค่อยๆเล่นนะครับผมอีกข้างหนึ่งชืบโอ้โห คมบางเฉียบนะฮะซาเซมิมาเลยนะสุดยอด ในโลกที่มีแต่ความวุ่นวายข้าวร้อนๆอาจทำให้คุณใจเย็นลงได้